ครับสวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันที่สิบเจ็ดครับ เดือนสองปีหกสี่ครับผมตรงกับวันพุธนะครับก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาชมในช่องของเราครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดแอดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามหนึ่งกำลังใจของท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดครับแอดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับผมครับมาดูสถิติวันอังคารที่ผ่านมาครับตรงกับ วันที่สิบหกครับตรงกับรัฐบาลของไทยครับผม ครับ ชุดสองตัวนอยปกตินะครับผม ครับอยู่ในตารางกันตรงนี้นะครับผมมีครับ นอยธรรมดานะครับห้าแปดนะครับอยู่ในตารางตรงนี้ครับจับคู่ถูกขอแสดงความยินดีครับมีอยู่ในตรงนี้นะครับที่แอดจับมาตรงนี้ครับใครจับคู่ถูกก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับชุดตรงนี้กับตรงนี้แอดจับหลุดไปขออภัยมาณที่นี้นะครับเลขของเรามีเข้ามีหลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับชุดสามตัวก็ยังมีครับมีห้าครับ มีศูนย์ครับมีสามก็อยู่ในตารางกันตรงนี้นะครับผมครับนี่ครับชุดสอง สามตัวตรงนี้ครับใครตัดตรงนี้เล่นสองตัวก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับมาดูครับของวัน ที่สิบเจ็ดมีเลขอะไรบ้างครับผม ก่อนอื่นนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจของท่านนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ แอดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ แอดไม่มีอะไรมากมายครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ชุดเด่นชุดรองครับผมชุดสองตัว ครับช่องทางติดต่อก็ add ไลน์กันมาตรงนี้ครับผมสนใจแบบไหนก็ลอง add ไลน์เข้ามาถามกันดูนะครับ เผื่อแอดมีเลขดีๆเลขเด่นๆมาให้ ก็ลองเข้ามาถามกันดูนะครับเขา add ไลน์เข้ามาครับ add ไลน์กลุ่มครับ ชุดสามตัวครับ ก็ลองเข้ามาถามกันดูครับผม ครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ท้ายคลิปก็จะเป็นให้ท่านติดตามเคยกับชุดสองตัวสามตัวนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคาดว่าจะมานะครับของวัน พุธนี้นะครับผมชุดสองตัว ชุดสามตัว ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้ครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับ แนวทางฮานอยของวันพุธที่สิบเจ็ดเดือนสองปีหกสี่ครับ ครับนี่ครับช่องทางติดต่อ add ไลน์กันมาตรงนี้นะครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ